ครับวันนี้จะมานะครับแนะนำตัว GM520 นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Pressure Manometer นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของกล่องนะครับด้านในนะครับมันจะมีตัวเครื่องนะครับ มันจะมี ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่อง มันจะมีคู่มือ user manual นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว สายนะครับสายยางมาให้นะครับแล้วก็พอร์ต USB นะครับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่แถมมาให้ นะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องจะใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด 3A นะครับ4ก้อนนะครับ สายด้านหลัง นะครับด้านข้างจะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อ USB นะครับด้านบนนะครับเป็นการเชื่อมต่อ สายนะครับระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ ด้านหน้าจะเป็นในส่วนของปุ่มกดต่างๆแล้วก็หน้าจอนะครับ นี้เราจะเชื่อมต่อสายนะครับ เชื่อมต่อสายนะครับทีนี้เราก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่อง หน้าจอก็จะโชว์นะครับโชว์เป็นค่า pressure ขึ้นมานะครับด้านล่างมันจะเป็นในส่วนของหน่วยนะครับหน่วยวัดทีนี้เราสามารถเลือกหน่วยได้นะครับโดยกดปุ่ม unit นะครับ มันจะเป็นนิ้ว PSI นะครับ เป็นนิ้วน้ำนะครับ เป็นบาร์นะครับเป็นมิลลิบาร์เป็น kPa นะครับ ขึ้นอยู่กับเราใช้งานนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูปุ่มนะครับก็จะมีทั้งปุ่ม unit นะครับมีปุ่ม diff นะครับเราจะ ดู diff pressure นะครับเรากดปุ่ม diff ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม hold นะครับคือการค้างค่าหรือการหยุดค่าหน้าจอไว้นะครับสำหรับการอ่านค่านะครับสมมติว่ามีค่าขึ้นมานะครับเราจะค้างค่า นี้ไว้นะครับ มันก็จะค้างที่ค่า ตัวนี้ไว้นะครับ อยากจะออกจากปุ่มออกจากฟังก์ชัน hold นะครับก็กดปุ่ม hold อีกครั้งหนึ่ง นะครับในส่วนของตัวปุ่ม ตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม backlight นะครับคือเปิดไฟหน้าจอนะครับ แล้วปุ่ม REC นะครับ Record Max Min นะครับตัวนี้ จะดูค่า maximum minimum แค่นั้นเองนะครับ มันจะดูค่า maximum กับ minimum ที่ตัวเครื่องวัดได้นะครับ นะครับถ้าเรากดปุ๊บ minimum เห็นไหมครับ ถ้าจะออกจากฟังก์ชัน Record ก็กดค้างไว้ นะครับในส่วนของการวัดนะครับวัดในส่วนของ ค่า diff นะครับเราก็ เอา บวกนะครับเข้าไป ด้านในนะครับสมมติว่าเป็นห้องนะครับเป็นห้องก็เอาบวกนะครับเข้าไปด้านในนะครับเอาเส้นลบไว้ด้านนอก นะครับแล้วก็ดูค่าที่มันขึ้นที่หน้าจอนะครับแล้วกดไปที่ diff นะครับตัวนี้นะครับมันก็จะมีค่าขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับจะมีค่าขึ้นมา เป็นลักษณะนี้ นะครับ บวกเข้าไปข้างในแล้วก็เอาลบไปข้างนอกนะครับเพื่อวัดเทียบกันนะครับด้านในกับด้านนอก นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับของตัว GM520 นะครับเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้ครับ